ขอต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษสู่เติมอย่างเฮียเล่นอย่างเฮียไลฟ์ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เชื่อว่าแฟนๆฟีฟ่าออนไลน์และแฟนๆขอบสนามเนี่ยน่าจะจดจำพี่โจ๊กได้จากรายการ iScream
ครับผม
แล้วก็อยู่กับแก๊งเฟสเฟ่ทุกวันนี้พี่ทำอะไรอยู่บ้างครับผม
พูดได้ใช่ไหม
พูดได้เลย
หนีเมียมาเชียร์บอลแล้วก็รายการวับเอ็กรายการงานของไทย PBS แต่ผลงานประจำผมก็คือนอนอยู่บ้านครับผมว่างจนไม่มีเวลาทำงาน
โอเค วันนี้เราก็เลยเรียนเชิญพี่โจ๊กมาที่นี่นะครับผมมาเปิดแพ็กกันที่นี่เนี่ยใครมาก็ถือว่าดวงดีอ่ะมาเริ่มเปิดแพ็กกันดีกว่า
ครับผม เปิดแพ็คมา
อ่ะ
ไหนแพ็คเป็นยังไงวะ
พี่กดเนี่ยถ้าดีเนี่ยแม่งวิ่งเลยเฮ้ยไม่มีทางอ่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
11มาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ของลิเวอร์พูล94 ล้าน
ปึ้ม มาแล้ว
ดูดวงของพี่โจ๊กเรานะครับผมเปิดโกลเด้นลูกี้วิ่งเป็นตัวที่2เกิร์ตเซ่โอ้โห56 ล้านเฮ้ยพี่โจ๊กใช้ได้อยู่มาผมขอลองบ้างนะ2ใบวิ่งเหมือนกัน น่าจะเป็นเชฟฟาเบกัสว่ะ40 ล้าน
40 ล้าน
ถือว่าพี่โอเคกว่า
เอ้ยทำไมยิ่งเปิดยิ่งถูกยิ่งเปิดยิ่งถูกไม่เปิดอีกทีไม่5 ล้านเหรอวะ
ใจเย็น
เดี๋ยวพี่เปิดเลย
โป๊ะอยู่ที่ราคาแล้วพี่ อากูเอโร่143 ล้านโอ้โหพี่
โห
แนะนำให้วันนี้ทำการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะลงทุนพี่วันนี้ได้ดวงพี่ได้เหมาะ อย่างน้อยๆออกไปเที่ยวก็ไม่โดนจับได้อ่ะ หนึ่งชิ้นสุดท้ายจับมือกันดีกว่าพี่
จับมือใช่ไหม
ผสมดวงดีกว่าพี่
นะ
จับมือมันรักกันไม่มากพอมันต้องดูดปาก
กดไปเลย โอ้โห
เอาเดินเฉยเลย
เฮีย ระยำสุดอะอันเนี้ยโอ้โห โหลยถ้วยเลยครับแรดฟอร์ดโบ๊ะ ตัวเดิมมาอีกแล้วครับผมโมฮัมเหม็ดซาลาห์
นักฟุตบอลทำไมมันไม่โกนหนวดโกนเคราเลยประเด็นคือนักฟุตบอลแม่งมีอยู่2อย่างเว้ย ไอ้คือแบบสกปรกก็สกปรกไอ้เหี้ยและไอ้พวกที่เจลแม่งแบบมึง
อันนี้สงสัยว่าทำไมเจลนักบอลนั่งสุดยอดวะวิ่งทั้งเกมนะผมเป๊ะ
ตอนสมัยเรียนอ่ะเรียนมัธยมอ่ะเราใส่เจลแข็งๆอ่ะเพื่อนตีหัวแม่งโคตรเจ็บหนังศีรษะแล้วมึงไปมองบอลน่ะไอ้เหี้ย
เอา ไปต่อเฮ้ยได้กลิ่นทูบว่ะ
ทูบหรือยากันยุงวะเนี่ย
โอ้โหมาตัวต่ำ
ทูบ
<laughs> พี่โจในฐานะแบบสายแห่งความเจ็บปวดเรามาวัดกันดีกว่าเปิดกันเราเปิดกันคนละ11แล้วมารวมราคารวมตัวแรกขอเทพๆเลย100 ล้านนี่จบเลยนะวิ่งมาโอ้ย เรียบร้อยพี่เรียบร้อย
143
ปึ๊บ
ปึ๊บกูไม่อยากเปิดแล้ว
จริงๆควรจะให้พี่เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะมากกว่า143ไปเลยอ่ะ
เย้เค
โจ๊กเปิดเลยพี่
เพราะผมรู้ว่าไม่มีอะไรเหนือกว่านี้แล้ว
ได้ดูฟ้าเขาให้ได้เลย3 อัน
143
เท่ากันแล้วไอ้สัตว์เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวเท่ากันเนี่ย
ตัวเดียวกันแล้วไอ้เหี้ย
เอาเท่ากันอันนี้เท่ากัน
คือไม่แพ้แล้วโอ้ยเหลือตั้ง16ชิ้นเนี่ย
ทุกไปหมดแล้ว
เออ
ใจเย็นพี่
ปั๊บ
ไอ้เหี้ยเหมือนเล่น Ronaldo เลยเว้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันจะได้กุล2ตัวติดเลยหรือไงวะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยรวมแล้วรวมมีเฮียแล้วนะ
ชิ้นสุดท้าย150
เรา
ล้านไป
เฮ้ยเบอร์7เฮ้ยอุ้ยนึกว่าปอกบาดำๆเหมือนกัน
ชิ้นสุดท้าย
สุดท้าย
ชิ้นสุดท้ายอ้าม
เบอร์9ฝรั่งเศสโอ้ย
โอ้ย
โอ้ถ้าเอารวมมีโอกาสสูงมาก
โอเคเสมอกันรับไปคนละอัน
มา
นี่
เฮ้ยใช้ได้ว่ะจิ๊กจี๊ดจิ๊กจี๊ด
กะหลักดีๆนะพี่เราต้อง
นี่
ทำงานกันอยู่
ตรงนี้ดีกว่า
โอ๊ย ทนไม่ได้พี่เปลี่ยนที่น้ำตาไหลเลยดูดิ
แม่งโกงโกงใช้ได้เหรอ
อุ้ยแม่งเจ็บมากอ่ะ
อันนี้เป็นคางเป็นคาง
โอเคทำงานได้อยู่
มา
พูดไม่ถนัดเลยเหมือนมีใครมาหยิกคางตลอดเวลา
เหมือนแบบเชิดหนังตะลุง
ย้ำกติกาอีกครั้งนะครับผมวันนี้จะเจอกับทีมเบลขอบสนาม
นะ
เบลเป็นคนเล่นเอง
ครับผม
กติกาพิเศษคือพี่โจ๊กจะเป็นคนโดนลงโทษแทนคุณครับผม
แต่ผมเนี่ยจะลงโทษเบลแทนพวกคุณเอง แต่ถ้าเบลทำลูกออกหลังจะโดนดีบโป๊ะอย่างนี้
โอ้โหอย่าออกหลังบ่อยนะฮะโอ้โห เขามีเปเล่เขามี Ronaldo เขามีอองลีอ่ะมามีเวลา90นาทีครับคุณหนูฟลิน
ของเราสีอะไร
ผมสีขาวครับผม
สีขาวสีขาวนะ นี่คือความแปลกของนักฟุตบอลคือ
ทำไมครับ
เวลาเจ็บนี่ ทุรนทุรายแทบตายแต่พอเป่านกหวีดปิ๊บแม่งหายเจ็บทันที แม่งคือยาวิเศษเสียงนกหวีดของ
เอ้ยเอาเว้ย
มาแล้วหน้าประตูเฮ้ย เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอา
ย
ออกหลัง
ออกหลังออก
เฮ้ย
ออกหลังออกหลัง
หลังปัดนี่อย่างนี้ตรงนี้
โอ้ยเนี่ย
เสียงแน่นฟังชัด
ไปทะลุขึ้นหน้ามา Ronaldo Ronaldo
อ้าว
Ronaldo เฮ้ยกระตุกเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห
เอ้ย
โอ้โห แม่งจังหวะเขาบุกนี่ลื่นจังไอสัตว์60เฟรมเลยโอ้โห
เอา
อุ้ยอุ้ย
ออกหลังอีกออกหลังอีก
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วเอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้
ออกแล้ว
ยออกหลังอีก
โอ้โห
นี่
โอ้
ครับผม
ต้องไง จะได้เท่ากันนะพี่เนาะ
เท่ากันจะได้มีหู
เป็นแฟรงเกนสไตน์
รู้สึกดีที่หูจะได้ไม่เบาแล้วอีกคนนึง balance แล้ว
กำลังอยู่ทำเต็มอย่างที่อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเขา เฮ้
อย่าออกอย่าออกอย่าให้ออกอย่าให้ออก
ย
ไอ้เหี้ยดีใจยิ่งกว่าลูกยิงเข้าอีกโอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้โอ้ไอ้จุดโทษเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ ไอ้
เฮ้ย
โอ้ย
เอาแล้ว
โอ้โห โดนเหนือ ยิง
ปึ๊บ
โอ้ แม่งแล้วกูต้องเจ็บอีกแล้วเนี่ย
ไป
ยิงต้องยิงให้เข้า
เจ็บจนกูไม่กล้าจะง้างเท้าแล้วว่ะไม่กล้ายิงกู แล้วก็เป็นอันว่า 4,000 บาทสัปดาห์หน้าแน่นอนโอ้โห วันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กอีกครั้งนะครับผม
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์นะครับผมที่เข้ามาร่วมสนุกกับเติมอย่างเฮียเล่นอย่างเฮียกันแขกรับเชิญสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนะครับผมน่าจะเป็นไอเกมเหมือนเดิม
ครับผม นะฮะ
ขอบคุณพี่โจ๊กมากอีกครั้งกลับยังไงครับผม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับครับผม
แล้วเจอกันใหม่พุธหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ